สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสุผู้สุคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง เบิ่งแหน่ผู้สาวน้อยของเฮา พากันเล่นขี้ตมปานเด็กน้อย เป็นสาวแล้วก็ได้ ลอย เดี๋ยวมา
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง
สิเจ้าพากันเฮ็ดหยังกัน
เอ้า เล่น
เขาเอิ้นเล่นหยังนี่นะ
ของน้อย
คนน้อย
เล่นของเงินน้อย
เล่นของเงินน้อย เอ้า เงินนี่ คันเล่นของเงินน้อยก็
เอ้า ก็เดี๋ยวอยู่นี่
เฮิงอีลอยนะเค้กบ่
ก่อนนะเค้ก
เฮิงไอ้ทินนะอีหยังบ่นี่
จักแหละ
ขนมหัวใจ
เค้กงาม
พี้มาเบิ่งเพิ่นพากันปรึกษาหยังกันอันนี้ คือนอนอึ่งลึง
ทำนอนอึ่งลึงบ่ลูก
สบายดีพี่น้อง
เจ้านั่นแหละ
หลานนอนก็นอนนอน
ไปอยู่ทางนี้ดีกว่าเนาะ นอนถ่ากินหยัง
นอนถ่าบักยูทูบออกมา
นอนถ่า ตกลงเฮาสิชื่อยูทูบบ่
บักมังกร
เอื้อยอยากชื่อมังกร มังกรนั่นแหละ อันแม่ใหญ่ก็ชื่อมังเลย <laughs> มันยังไม่ชื่อคือแม่ใหญ่อยู่
ยังสิมาเอาก่อนอยู่
เออ
มันสิออกเดือนกุมภาบ่
บักกุมภาบ่ ภากันนั่นแหละ ป้าดำเด้ชื่อภา
เอิ้นภา เอิ้นแต่ป้าดำ
แนวใดก็มีชื่อแล้ว คันว่ามังกรกับแม่เฒ่า
บักยูทูบน่ะดีที่สุดเนาะละบ่าว
เออ
บ่มีไผคือเนาะ
บ่มีไผคือเลยในบ้านเฮา
บ่มีอีกในบ้านเฮา
บ้านอื่นน่ะอาจสิมี แต่บ้านเฮาบ่มี แม่เพิ่นอยากชื่อมังกร
ผมน้องสลาได้
หน้าหิแต่ก็ลก
มันบ่ได้ลูกมันแฮงก็สิบ่คูโคโคบ่
นั่นแหละ เพิ่น FC เพิ่นให้ตัดอยู่ แต่ตัดไปประมาณนิ้วมือหนึ่ง
ตัดผิด
ก็ยังยาว
จะมีแฮงบ่เอ้ย อย่าไปเชื่อเขาว่าอาบน้ำบ่หดหัวแล้วผมบ่หล่นนะ ฉันลองมาแล้วนี่คูโคโค
บ่ คันเนาะ คันคนออก อันนี้หล่นคู่คนนั่นแหละ
เออ พอได้ลูกเขาผม
ของแคลเซียมนะ ลูกเอาไปนำหลายเด้
บ่ ของเขาว่า คันอาบน้ำหดหัวผัดน้ำฮ้อนหั่นเด้
มันอาบฮ้อนปานใดบ่เด่น
ก็ส่ำจกได้แหละเฮ้ย
บ่ถือว่าให้มันเย็นเนาะ เอาแบบว่ากะว่าเฮาจกแล้วเฮากะว่าอาบได้ แล้วเขาเจ้าก็ให้อาบ
เย็นแล้วก็เป็นบ้าน้ำฮ้อนอีใด ต้อง
พอดี
จื่อเอา แม่ใหญ่ลาวบอก ลาวว่าคันอาบฮ้อนแล้วไปอาบเย็นก็บ้าได้ลาวอะ
แบบว่าเฮาก็สัมผัสเอาในมือเฮาเนาะ ให้มันฮู้
มันสิไปกาถืก
ไม่
กาถืก แต่พ่อแม่เฮาได้ลูกตั้งเท่าใดคนยังกาถืก
เขาไปกอยให้แล้วอาบเอง ถ้ามันบ่ฮ้อนส่ำเก่าก็จะเอาเอง เขาเอาน้ำฮ้อนไปไว้ให้
น้องแคทให้คำปรึกษาน้องสลาพี่น้องเอ้ย หลังคลอด
แม่ใหญ่สั่งไว้เลยเนาะ ของยามนาเนาะ
ยังบ่ได้คลอด แต่ว่า
ฮอดยามนาแล้วอยู่กันสองคน
ให้คำปรึกษา
ผัวเมียเนาะ
ให้คำปรึกษาก่อน แม่นแล้วเนาะ อันนี้ยังว่าหลายคนไคแน่
ของอยู่
มีเอื้อย มีหลาย มีเอื้อย มีอ้าย
ยามนาไผก็ยากเวียกยากงาน ไผสิไปใกล้เนาะ ยามกลางเว็น
แม่น ช่วงนั้นผัดดำนา กำลังเร่งเด้ ไผก็เร่งอยากแล้ว บ่แม่นกำลังลงมือดอก กำลังเร่งอยากแล้ว
ซุมเฮาน่ะกำลังลงมือ
กำลังลงมือบ่
มื้อทำอิดโลด ดำมื้อทำอิดโลดเฮาได้นะ
เออ บ้านเฮาเพราะว่าสิแล้วแหละดำนาโนน
มื้อนาโนนแล้วก็มาซ้ำตะกร้า
มื้อที่ 2 แล้วก็แล้ว
แม่ใหญ่เลาบอกไว้อาบน้ำอาบส่ำเก่าเด้อเลา ไปอาบฮ้อนอาบเย็นเป็นบ้าโลโลเลเลเด้อเลา
แล้วสิเอาลูกอีกอยู่บ่ บ่
ฮะ
สิเอาลูกอีกอยู่บ่ พอบ่หรือฟังเบิ่ง
พอแล้ว
พอพี่น้องเอ้ย ตัดสินใจแล้วปิดอู่
ถ้ามันบ่ลอยมา
เฮ็ดหมันบ่ จังสิว่าพอ
คันนั้น
คุมไว้นี่แหละ คันมันบ่ลอยหยังวะ คันมันลอยมาก็ไปฆ่าออกบ่เป็นติ
เนาะ
เป็นนี่ มันก็สิได้เลี้ยง
คันลอยมาก็ลูกตัวเอง
เฮ้ย ฮะนี่
ก็ต้องเอา
ถ้าเบิ่งบักหำออกก่อน
จั่งตัดสินใจว่าสิลุยต่อบ่หรือสิพอส่ำนี้
บ่หลายก็สองคน
แต่คิดว่าอยากได้อยากสองคนพี่น้อง
ย่านมันไปอยู่นำเมียมันแล้ว
<laughs> ผู้ชายบ่
เว้าพื้นว่า แล้วหลังเลาก็บอกว่า บักหำใหญ่ได้ปี 2 ปีแล้วอีก เลาว่าได้ลูกก็คือ
โอ้ยลูก
มีสีมีวันแน่เลาว่าแต่กี้
มันได้ถ่ายเลือดเด้ ลอยมา อย่ามาดู ลอย อย่ามาดู
หากบ่ทันได้ไปกวดเลือดเบิ่งจักเทื่อ พอแต่ได้บักหำ
บ่ไปกวดเบิ่ง
ไปได้บักหำนี่นะเลือด 10% นั่นไง
บ่ไปกวดเบิ่ง แต่คือไคอยู่เด้ บ่ได้เหลืองบ่ได้หยังปานใด
มันอ้วนเด้
เออ รู้สึกว่ามีลูกแล้ว
ถ่ายเลือดเด้ เลือดอยู่มันนั่นนะ มันก็ออกไป
แต่เฮานี่เนาะ
ซั่นเฮาได้สิได้ขึ้นฮอดสวรรค์
ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย ให้คนแรกออกมาซะก่อน เบิ่งอาการแม่ ว่าสิไปต่อบ่หรือสิพอ แต่ในใจอยากได้สองคน
เขากวดเลือด ผลกวดเลือดออกมาเขาก็ส่งโลด
เพื่อความปลอดภัยของคนไข้เนาะ บ่แม่นคนไข้ ของแม่ลูกอ่อน ยังบ่ทันได้ออกตอนนั้น
ยังบ่ทัน
แต่ว่าแบบว่า
อยู่ในเมือง
อยู่ในเมืองยังว่าเขามีเลือดมีหยังเนาะ คันสมมุติว่าเป็นหยังมา
เปิด 5 เซนน่ะได้ ตอนเขาสิส่งสวรรค์ เขาสิส่งเขาก็ซักยาให้
8 เซนก็ได้ แต่ว่าแม่นอยู่ 10 บ่
เฮาว่าเขาซักยาอันน่ะไว้นะ
ฉะนั้นว่า 5 เซนนะ 5 เซนนะกำลังได้ครึ่งหนึ่งเนาะ
หน้าขานี่เขาสิส่งเฮานะ เขาก็มาซักว่าให้เข็มหนึ่ง เขาเลยบอกว่าไปฮอดสวรรค์ 4 โมงกว่าก็ได้เขา
แล้วก็ได้คือเขาว่าบ่
แล้วก็ไปฮอดก็ 4 โมงกว่าก็ได้อีหลี เฮาว่าเขาซักยากระตุ้นมันบ่เฮาว่า
หากัน คันมดลูกเปิดได้ 7 หรือ 8 เขาซักยาแล้วมันก็เร่งเร็วบัด
ไปฮอดเขาก็เอาเข้าห้องคลอดโลด แล้วเขาก็มาซักให้อีกเข็มหนึ่งในหน้าขานี่ เข้าไปเขาก็ซักให้โลด
มันยาเร่งบ่
จัก
คันเขาซักแต่หน้าขานะ คือว่ายาเร่งคลอด
หากในเมืองไชภูทองนะ ก่อนสิเขาสิส่งนะ เขาซักให้เข็มหนึ่ง ซักเข้าหน้าขาคือกัน บัดไปฮอดสะหวัน เอาเข้าห้องคลอด เขาก็เอามาซักให้อีกเข็มหนึ่ง
เฮาโลดคิดเนาะว่า ตอนหมอเพิ่นคาดคะเนว่าวันที่ 16 น่ะ คิดว่าลูกก็สิได้วันที่ 16 โลดได๋
บ่ได้เอาดิ
ล่วงเลยมาฮอดวันที่ 21 แล้ว
คือสิ 3 แล้วบ่
หยัง
คือสิ 23
หาวันที่ 23 แต่ว่าอันนี้ฮอดวันที่ 21 แล้ว 21 แล้ว ยังอีก คันนับอีกมื้อนี้ก็ยังอีก 3 มื้อ คันภายใน 3 มื้
อ
เบิ่งน่ะเป็นเดือน
ลาวคาดคะเนให้ 27 สิงหา
ไปออก 16 บ่หรือ 15
15
15 อัน
เดือนหยัง
เดือน 7 เดือน 7 น่ะมันเดือนหยังเนาะ
กรกฎาบ่
สิงหาน่ะเดือน 8 แต่ว่าเดือน 7 จักเดือนหยัง
เฮาได้ก่อนเฮิงอีหลีเฮา
ว่าเขาเจ้าก็สิอันนั้นอยู่ แต่ว่าอันนี้เฮา
แต่บ่แม่นก่อนกำหนดดอก ข้อยว่าของเฮาบ่จื่อคือกันเนาะ
มึงน่ะบ่ได้จื่อ
เฮาบ่จื่อ
เออ ที่แท้บ่แม่นก่อนกำหนดดอก เฮาบ่จื่อ
บ่จื่อ
ก่อนกำหนดได้น้ำหนักตั้ง 3 โล แต่เฮาบ่จื่อ
เด็กน้อยน่ะมันครบอยู่ แต่ว่าแม่
แม่น แม่เป็นคนบ่จื่อประจำเดือน
ไปกวดลาวก็ถามว่าจื่อประจำเดือนบ่ บ่จื่อ
แต่อันนี้นะ เขาเจ้าคาดคะเนให้นี่ น่าสิบ่เคลื่อนปานใดเนาะ คิดว่า
มันเคลื่อนก็ประมาณ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
24 25 บ่จัก
แสดงว่าเคลื่อน 2-3 มื้อบ่
จักแหละ มันบ่ทันออก
ยังบ่ฮู้เนาะว่าสิเคลื่อนจักมื้อ แต่คิดแหละในหม่องเขาเจ้าเว้านี่ บ่ส่งสิเห็น <laughs> ในวันที่ 16 หาวันที่ 23 นี่บ่ส่งสิเห็นหน้าลูก จักแหละคันปุบปับเนาะ มีบ่คนปุบปับออก
ขี้งอแต่เข้าไปในห้องคลอดแล้ว เข้าผู้เดียวนะ
ผัวข้อยเข้านำเด้อ
บ่ได้ ไข้เขาไปเอาน้ำให้เฮากินหน่อยเดียวเขายังไล่ออก
เขาบ่ให้เข้าบ่ ที่แท้บ่มีไผบ่
บ่ได้มีไผ
ก็ว่ามีคนเข้าไปคลอดแล้วย่าน
ก็มีแต่เฮาผู้เดียวในห้อง ก็อองอองอองเขาว่า อันเอาน้ำเขามาให้กิน ไข้ว่า บ่เป็นหยัง ปะไว้หั่นแล้ว ข้อยบริหารเองเขาว่า เขาก็ไปตัดหลอดให้ เอามาให้ดูด ฮ้อนก็เขาก็ไปตบผ้าอ้อมมาเช็ดให้
คือว่าแล้วเขาย่านเฮาเกะกะเนาะ
เขาบ่ได้เข้าไปใกล้
แต่ว่ามันเป็นหน้าที่ อันหน้าที่แบบว่าฟ้าวเอาเด็กออก ฟ้าวหยังแล้ว เขาบ่ให้ญาติพี่น้องเข้าไปเกะกะ
คลอดแล้วเขาก็
โอ้ หมากัดกันจนหลานชายข่อยตื่น สินอนอีกอยู่บ่บัดนี้ บ่ส่ง
ย่านเอาแต่เงินบัดนี้นะ
หมากัดแล้วบ่ห้ามตื่น
นอนได้ประมาณ 10 กว่านาที 10 กว่านาทีนึง
เขาสิกินปลาเฮาพุ้น
ก็สิกินในนี่แต่ว่า
โอ้ย กินเตียงใหญ่แหละ
บ่หำ กินในนี้ลูก
คลอดวิดแล้วเขาก็เอาลูกออกมานอนถ่าอยู่เตียง แม่ก็เซาเมื่อย คันบ่มีไผ
บ่ย่านหลงกันบ่ เด็กน้อยหลายกะดอก
เขาบ่ได้เอาไปห้องใด เขาก็
เขาฮ้องให้ออกไปเอาไปเมี้ยนนำแม่ก็บ่
เขาก็อูบออกมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งถ่าในเตียงหม่องเฮาสินอน เขาบ่ได้เอาไปโฮมกันได๋ ใช่ ในสวรรค์น่
ะ เออ
อยู่ไทยน่ะต้องไปห้องเด็ก แม่นบ่ ชื่อนั้นชื่อนี้
ของเขาก็ใส่ชื่อเนาะ อันนี้เขาก็เอาออกมาปะไว้ในเตียงนั่นแหละ แต่พี่น้อง
ก็เบิ่งถ่า ได้ออกมาเขาเฮ็ดจั่งใด เขาพาดใส่เอิกมึงบ่
เขาพาดอยู่ เขาเช็ดให้
เขาใส่เอิกแม่ก่อนแหละเนาะ
แล้วเขาก็ห่อให้
เห็นปากช่องได้ยินเขาเว้า
เอาขึ้นมาพาดใส่ เอาซิ่นนั่นแหละเช็ด <laughs> ผ้าอ้อมบ่พอ ถือผ้าอ้อมไป 2 โลนะ เช็ดบ่พอ
อันนี้ซิ่นอัน 10 ผืน
ก็สิได้เก็บใส่อีกแหละ มันสิเป็นหยังมันหยังอยู่
บ่ได้ซื้อผ้าอ้อมหลาย ซื้อ 2 โล
2 โลกะของเขาเช็ดเอาเด้ เขาเอาผ้าอ้อมเขาเช็ด
บ่ได้ล้างเนาะ เขาบ่ได้อาบ ปกติเด็กน้อยออกมาเขาเจ้าสิอาบน้ำให้
มาฮอดเฮือนนี่ได้อาบ
ก็นั่นน่ะ ก็บ่แล้วก็ไปซื้อไว้
พอแล้ว 2 โลนั่นล่ะบ่าว
แต่เอาใส่นำบ่ฮอด 2 โล
ถือไปเบิด ถือไปเบิด 2 โลหั่นแหละ 2 โลก็ 20 กว่าผืน
เออ ก็ 24 ผืน
เฮาเอาไปเบิด 2 โล
บ่ เอาบักหำมา 2 โลน่ะบ่พอ บ่
เขาก็เช็ดแล้วเขาก็ใส่ถุงยางให้ กับใส่ฮงใส่แห
ผ้าก็ใส่นะ เขาไปถิ่มเองแต่ว่าผ้าอ้อม
บ่แล้ว ว่าเขาบ่ได้ถิ่มได๋ เขาใส่ถุงยางให้ เฮาก็เอามาซัก ผีบ้าไผสิไปถิ่ม
เอามาซักใช้บ่บัดนี้
เออ บ่ได้ถิ่มได๋ล่ะบ่าว
โอ้ย เฮาก็เข้าใจว่ากะถิ่ม
บ่แล้ว
บ่เฮ้ย
แล้วข้อยบ่เคย
เอามาแล้วพ่อมันก็ซักไว้เบิดคู่ผืน ก็มาใช้คู่มื้อนะ ก็ให้อีนี่
เฮาก็ใช้ เฮาซัก เฮาก็ใช้เครื่องปั่นแล้วเนาะ
เครื่องปั่นแล้วมือโตแล้วซัก ให้มันลงของใช้นี่ ของลูกโต
สิ้นเมียก็โตแล้วสิซัก
เครื่องปั่นเด้ ผู้สิซักนะ เอื้อยหมอนะ
โอ้ย อยู่บ่
อยู่แต่หมอสิไปได้นำ เจ้าสิไปอยู่ น่ะ แม่นบ่ ไปก็ดีแล้ว จั่งมีคนซักผ้าอ้อมเนาะ <laughs> โอเคบ่
เฮาน่ะอยู่ไผเฮาบ่ได้ซักะ
บ่ให้ไปเด้อคันนั้นน่
นุ่งอาบน้ำกะอาบแล้วกะฟ้าวออกมา แล้วไคกะไปซักสาดให้
โอ้ย เอาลูกซะแดดถืกนะ
หมดนะ
ซักกะ เฮ้ย เอาหัวไปทางนั้นเฮ้ย
แขนเสือบ่
เฮ้ย เอาหัวหลานไปทางนั้น แดดถืกนะ เคิ่งนึงนะ
เดี๋ยวมันสิสไลด์เฮาเอง
เบิ่งกล้องขนาด
งามเบิ่งบ่
เฮ็ดหยังเพิ่นว่า
โอ้โห หั่นติ
บ่
มันตื่นมา
เฮ็ดหยังบ่
เขาคือสะแซะ
ข่อยว่าหมดแล้ว
กินหมดแล้วบ่
ไม่เฮ้ย ปลาหมึกกันซื้อโล 50 60 ผู้ก็สิพากันกินจักคำได้บ่เฮ้ย
หมดแล้วเนาะ
แต่เหิงเลย
ฟั
งเบิ่ง ฟังเบิ่งพี่น้องเอ้ย จักมื้อใด เพิ่นคาดคะเนวันที่ 16 หา
อันเขาว่าในปากช่องเขาให้ผู้หญิงเขานำ
วันที่
23 อยู่อีอังน่ะ ในดงดาเด้เขานำ
แต่ยังบ่ฮู้เนาะว่าสิมามื้อใด
อยู่สวรรค์น่ะ ไคก็ไปเอาน้ำให้กินหน่อยหนึ่ง เขายังไล่ออก
อยากเห็นนั่นแหละ แต่ว่า
อยู่แก่งกอกกะบ่มีไผเข้านำอีนางน้อยว่
ะ ถ้าแล้วถ้าอีก
นอนเจ็บอยู่ผู้เดียวหมอว่า
คันแม่นเนาะ คันแม่นเว้านะ ให้เขาเจ้าคาดคะเนผิดคืออันแคดดี้นี่เนาะ มันยังบ่ได้คอง มันก็ออกมาเห็นหน้าโลด แบบแคดดี้นี่บ่ได้คองแล้ว คอง
บ่ได้คองแล้ว คองว่าวันที่ 27 เดือน
คองอีกเดือนหนึ่ง
ห่วย
พอออกก่อน
เพราะมันละมันบ่จื่อ บ่ได้จื่อ
อันนี้โลด
เฮาบ่จื่อ
คองแล้วคองอีก ยังบ่เห็นจักเทื่อ
มินอยู่เหนือ ผู้เฮาไปหาหน่อไม้นะ เฮาเมื่อย เมื่อย จ่อยชวนเขาเมือนะ มึงหิวนอน มึงเมื่อยบ่เฮ้ย บ่ กูเมื่อยผิดปกติ ชวนเขาเมือว่ะ
โอเคพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่ง พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า
กินนะ กินผู้
สบายดี
เตียงน้อยๆนี่
ตื่นแล้ว มาคบกัน